ไปน้ำตกอ่างผักหนามกัน ก็ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ 6-7 ครั้งแล้วล่ะ วันนี้ก็ไปแบบไม่รู้นะว่ามีน้ำไหมเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างที่จะเยอะ บางนู้นไม่รู้ว่ามีน้ำเยอะไหมนะก็ลองไปดูกัน วันนี้ก็ มีพี่หนึ่งพาเราไปขับรถไป ก็เดี๋ยว เดินทางไปเลยครับน่าจะประมาณ1 ชั่วโมง นับจากนี้นะการเดินทาง
รถติดมาก
ช่วงนี้ก็รถติด แถวบ้านผมรถติดนะ ระหว่างเดินทางนะครับก็เดี๋ยวผมจะ สัมภาษณ์คุณหนึ่งเขาหน่อยนะเพราะว่า เขาได้หายหน้าหายตาไปจากคลิปของผม เป็นปีเลยนะหลาย EP แล้วที่ไม่มีหน้าเขาเนี่ยอยากจะรู้ว่าเขาที่ผ่านมาไปมุดหัวอยู่ไหนครับ
อ้าวโอ้โหไปทำงานอุ้ยรถ
ทำงาน
ไปทำงานจากกรุงเทพครับไม่ค่อยมีเวลาได้มาเที่ยวเท่าไหร่
ติดภารกิจงานนะ
อืม
โอเค <laughs> ประมาณนี้แหละ
ของ
เขาขับรถอยู่เราเดี๋ยวเราจะถามเขาเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุ สำหรับน้ำตกอ่างผักน้ำนะครับก็ เมื่ออดีตหลายปีก่อนเราได้ ออกทริปครั้งแรกๆเลย ก็ได้ถ่ายคลิปกันเล่นๆตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะถ่ายวิดีโอแบบจริงจังอะไรเท่าไหร่ คลิปมันก็เลยออกมาหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ได้ GoPro ตัวใหม่ครับ รู้สึกว่า คลิปของเราครั้งนี้น่าจะดีขึ้นเยอะเลย ช่วงนี้ก็ถึง
โอ้
เกาะโพ เลี้ยวขวาเพื่อไป หนองเสม็ดนะครับ
จริงๆเราไม่ได้มาเส้นนี้หลงทาง
ใช่จริงๆเราไม่ควรมาเส้นนี้ เกือบหลงแต่วกกลับมาได้มันก็ถือว่าเส้นเดียวกัน ไม่แย่ยังไม่แย่เกินไป แยกบ่อทองเป็น ที่เรียบร้อย ตรงไปอีกประมาณสัก20 กว่าโลก็จะถึงแล้ว น้ำตก ช็อกโกแลตเย็นจาก อเมซอน กินอะไรอ่ะ
มันกระชอก
น่าเกลียดมาก อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะ เติมพลังก่อน
หิวกาแฟซะก่อน
กินแล้วสดชื่น ปวดเยี่ยวตลอดทางแน่นอน ไปกันต่อ น้ำตกเสร็จแล้วก็จะวนไปที่ถ้ำมันจะมีถ้ำหนึ่งที่ เพื่อนหนึ่งเรายังไม่ได้ไปเยือนนะ แต่ผมไปมาแล้วสวย
ห่างหายไปเกือบปี
เราวนแถวบ่อทองบ่อยมากแต่ จริงๆก็ยังไปไม่ครบ ผมก็เพิ่งรู้ไม่นานนี้ว่าไอ้ถ้ำที่ผมไปนะ เราผ่านบ่อยมากแต่เราไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นถ้ำใหญ่ เดี๋ยว เล่นน้ำตกเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกัน
ไปกันเลย
ตอนนี้ก็ถึง ทางเข้าอ่างผักน้ำแล้วเด้อ
เดี๋ยวมันก็ตัดเสียงมาทิ้งก่อนนะ รู้ นั่นมันสวย
ไฮไลท์ วัดนะครับวัดมุตโตไทย ชื่อญี่ปุ่น นี่นะครับวันนี้มีคนเยอะ ก็ถึงแล้วนะครับ น้ำตกอ่างผักหนาม
เข้ามา
ทางเข้าสวยงาม ทางเข้าก็ น้ำตกจะเป็นวัดมุตโตไทยนะครับ
พุทธโตไทย
ชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่น เดี๋ยว เตรียมข้าวของเดินเข้าไปกัน ไปไป ตอนนี้ก็เข้ามาที่ น้ำตกแล้วนะครับเป็นทางเดินเข้าไปประมาณ 200-300 เมตรได้ บรรยากาศช่วงนี้ก็ ถือว่าดี เขียวขจีดีไปหมด นี่ ก็ เดินกันมาค่อนข้างที่จะลึกแล้วนะ ตอนนี้ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นมานะ มีบ้างประปราย ก็เข้ามาในช่วงป่าดิบ ชื้น แล้ว ค่อนข้างเหนื่อย โซนนี้เป็นโซนประมาณกลางๆครับ น้ำก็ พอมีให้นอนแช่เล่นอยู่บ้าง ปกติผมมากันก็จะ มาเล่นแถวๆนี้นะครับ โอ้ยน้ำ อูน้ำ ทิ่มแขน
ถูกใจรองเท้าอ่ะโคตรถูกอ่ะ
เหนื่อยเหมือนกัน เอาเรื่อง เหนื่อย โอ้ฟ้าร้องแล้ว ก็พักเหนื่อยกันสักนิดนึงนะ เดินมาค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแล้ว ช่วงนี้ก็ บริเวณนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ ตอนนี้ที่เห็นก็มีแค่เราสองคนนะครับที่ขึ้นมา กำลังนั่งพักก่อนนะเดี๋ยวกำลังคิดว่าจะเดินไปต่อดีไหม เพราะว่าถ้าเดินไปลึกเนี่ยถ้าเกิดฝนตกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันตราย จะลื่นล้มกัน ก็ได้นะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็อาจจะเสียหาย พอเดี๋ยวนั่งพักเอาแรงอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยว ไปต่อครับ ฮิฮิ อยากเล่นน้ำแล้ว ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่ารองเท้าผมแม่ง ไม่กันลื่นเลย เปียกไปแล้วเรียบร้อย เราตัดสินใจที่จะไปต่อ ตอนนี้ฟ้าฝนก็ อึมครึมกันมาแล้ว ตลอดทางนี่ก็ไม่มีใครเดินขึ้นมาเลย เดินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะ ทำได้แล้วกัน ให้ดูทางเดินเนี่ย ตอนนี้ก็ เปลี่ยนหนึ่งได้เดินนำเราไป หรือว่าเซอร์เวย์ทางไปด้วย อาจจะพูดไม่ไหลลื่นนะครับเหนื่อย นี่ หาทางเดินขึ้นไปก่อน เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไป ลุย
ข้างหน้าถ้าไม่ลุยน้ำก็ไปต่อไม่ได้
ส่วนนี้จะเป็นโซน ป่าไผ่ รู้สึกจะเป็นไผ่เยอะมาก ตอนนี้ เดินเลาะไผ่ไป เอ้ย อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว ก็ ตอนนี้ก็เดินมาได้ไกล มากแล้วแต่ก็เดินไปได้เรื่อยๆนะ แต่ทีนี้เรามี limit อย่างหนึ่งครับเพราะว่าเรามาช้าด้วย กฎของที่นี่คือว่า ต้องออกจากน้ำตกเนี่ยก่อน 4:30 ซึ่งเราก็ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงกว่าแล้ว ก็คาดว่าประมาณใกล้ 4 โมงก็จะเดินออกแล้ว เราจะเดินไปเรื่อยๆได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับก็ ไว้คราวหน้าน้ำตกเยอะกว่านี้อาจจะมาอีกรอบหนึ่ง พอดูจากแล้วดูจากรูปทรงน้ำตกเนี่ย มีน้ำแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า อาจจะเป็นต้นของฤดูฝนนะครับ น้ำก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย เราจะได้ เห็นน้ำก็พอเล่นได้พอได้แช่ ให้หายร้อน ก็ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับลงไปสู่ที่ต่ำ จะเดินไปอีกสักนิดนึงแล้ว ค่อยเดินกลับแล้วกัน รู้ว่าเพื่อน โอเค
ปกตินะปกติเลย
<laughs> นี่ต้นอะไรเนี่ยงิ้วเหรอ หนามท่วมเลย นี่ ช่องหิน ตามธรรมชาติ อีกนิดเดียวก็จะสุดทางนะ ดูว่าเราเดินทางไหนได้บ้าง เหนื่อยเหนื่อย เดินเข้ามาลึกแล้ว ก็เห็นคณะสุดท้ายครับที่เขาอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าข้างในอีกจะมีคนไหม อีกนิดเดียวก็จะเป็นทางตันนะครับเป็น จากที่เคยมาเมื่อนานแล้วเป็น ผนังหินครับที่มีน้ำออกมาเป็นน้ำตกนะครับ แต่ตรงนั้นจะตันแล้วแล้วก็มี ไฮไลท์ก็คือแม่ตะเคียนครับเป็นต้นตะเคียนต้นใหญ่ที่เขา ไม่รู้คณะ ที่เขาเป็นทหารหรือเปล่าครับที่เขามากราบไหว้มีชุดนางรำมีอะไรครับ ถ้าเราไปถึงตรงนั้นเราก็จะไปกราบไหว้ท่านเหมือนกันนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับการเดินป่าครั้งนี้ ถ้าไปถึงนะถ้ามีเวลาพอก็จะไปให้ได้แล้ว ไหนๆมาแล้วก็ไปให้สุด มุดครับมุด มุดหน่อยมุดหน่อย ชอบจริงๆมาจนภัยเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว โอ้โหไปยังไงวะน่ะ มาเร็วเร็วเร็ว
ตอนแรกก็อย่างที่บอกนะครับว่า จะเดินเข้าไปให้สุดทางจะถึงแม่ตะเคียนแต่ก็ จากคำนวณเวลากันแล้วนะครับก็ไม่น่าจะไปได้แล้วไม่น่าทัน ต้องใช้เวลาเดินออกอีก ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ถือว่า มาไกลพอสมควรแล้ว จากที่ดูนี่พวกเราน่าจะเป็น คณะสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้ละ คนอื่นเขาก็เริ่มเดินออกกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เดินลงกัน ยังไม่ได้เล่นน้ำเลย ร้อน